สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้วิวสวยจัดพี่น้อง โอ้เห็นรถขุดอยู่กับหญ้าอย่างนี้นี่ แล้วก็มี ต้นไม้ใบหญ้า ป่าอ้อย โอ้ กับ kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ด อ๋อ จะเปิดบ่อใหม่พี่น้อง จุดอยู่ตรงนี้พี่น้องบ่อ ตะเลิดแล้วอาทิตย์ พอแล้ว แมน เจ้าตะเลิดแล้ว <laughs> เจ้าเปิดเลยดิ มองนี่เป็นคู่ นี่ครับปักเสาตรงนี้ <laughs> ตะเลิดตะเลิด ออกเป็นยังครับ อ๋อ เอาต้นยางออก ต้องเอาหญ้าออกแล้วก็ให้เป็นแนวพี่น้องให้เป็นแนว แล้วก็จะ เอาดำเข้ามาครับ เดี๋ยวจะขุดดูตรงมุมนี้ว่าน้ำออกไหม สิบสี่ตันกับสองร้อยกิโลกรัมครับสำหรับ kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ด สี่ เจ เจ เค ฮา วี เนปโก ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรครับเออสายดีถนนกับ พอลั่นพี่น้อง ช่วงนี้อากาศเริ่มจะหนาวแล้ว ดินเริ่มจะแห้งก็รถขุดก็จะเริ่มออกหากินครับ สนใจดูแลโดยอาริยะอิควิปเมนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยครับ โอ้แต่ว่ามันมีตอยางอยู่ เก่งนี่คือไฟไฟท้ายวึบวับวึบวับ ค่ายเดียวที่มีไฟท้ายครับบรรท้ายใหญ่นะ kobelco ช่วงล่างก็ รองรับการกระดกด้วย roller เจ็ดตัวแคเรียสองแท็กเจ็ดสิบครับ เออ ลั่นสนุกสนานไปพี่น้อง ตรงนี้จะเปิดบ่อหนึ่งไร่ นะครับ หนึ่งไร่ไม่รู้จะขุดได้ลึกไหมเพราะว่าข้างล่างไม่แน่ใจเป็นดินอะไร เดี๋ยวเขาจะเดินวัดครับนะ สี่สิบคูณสี่สิบเมตร อ่า วัดก่อนครับวัดก่อน เดี๋ยว เดินวัดเขตครับนะ เสียงนิ่มมากครับสำหรับ สี่ เจ เจ เอ๊ะต้องแต่งท่อมันรถไถแล้วนะ นี่ก็ คันนี้นี่เบียดเบียดเจ็ดพันพี่น้อง เบียดเบียดเจ็ดพันชั่วโมง ก็ ยังรอเฟี้ยวอยู่ครับนะ ยังส่งงวดอยู่ครับ อาจจะเดือนประมาณสักสี่หมื่น สี่หมื่นกว่าบาท อ่าเดี๋ยวจะเปิดตรงนี้ก่อน เดี๋ยววัดระดับก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะจ้วงให้ดู เริ่มไล่จากมุมนี้ก่อนครับ น่าจะเอาดินข้างล่างไว้ข้างบน เอาข้างบนไปใส่ อ่า ไปถมที่ก่อนครับนะ ดูหลายๆมุม ก็เป็นรถยอดฮิตยอดนิยมครับเฉพาะบุรีรัมย์เนี่ยน่าจะประมาณยี่สิบคันมั้ง รุ่นนี้ เยอะมากครับมีทุกอำเภอเลย ถือว่า ยอดขายดีครับนะ ก็เดินก็อย่างว่าเลย ชิ้นส่วนหลักๆนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น เราประกอบอยู่เมืองไทย เดี๋ยวใส่หลักเขตก่อน ว่าจะ ระดับไหน ขอตัวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะ เดินทางไปอีก ขั้วโลกเหนืออีกครับนะ เดี๋ยวรีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับช่วงนี้รถเกี่ยวก็เริ่มจะ ออกหากินเยอะครับนะทั้งรถเกี่ยวรถขุด รถไถ โอ้รถ ดำรถสิบล้อ โอ้ ก็สรรหาพี่น้องได้ชมกันนะครับสิ่งไหนดีหรือว่า เอาไป ทำอาชีพได้ครับนะ ถ้าท่าน ทุกอาชีพนะครับทุกอาชีพ เราถนัดด้านไหนก็ทำไปครับนะไม่จำเป็นต้องทำแมคโครก็ได้นะครับ ทำอย่างอื่นก็ได้นะครับมีเงินน้อยเราก็ทำน้อยครับนะ มีเยอะก็ทำเยอะว่ากันไปเอ้า ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ